หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมญาติธรรมนะครับมารอใส่บาตรในช่วงเช้าๆมาแต่ไกลแสนไกลนะครับเนี่ย มาแต่กรุงเทพมาแต่ร้อยเอ็ดนู่นนะครับนี่วันนี้วันวิสาขบูชาและบวชนาคด้วยนะครับมีพิธีหลายอย่างมากประการนะครับ หันหน้ามาดูกล้องหน่อยเด้อใครไม่หันมานี่ปรับห้าร้อย <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับเป็นแคปชั่นนะครับถ้าไม่พูดอย่างนี้ก็ไม่ยิ้มนะครับเนี่ยใครไม่ยิ้มนี่ปรับคนละห้าร้อยเด้อ หันหน้ามองกล้องหน่อยเด้อใครไม่มองนี่ปรับคนละห้าร้อยห้าร้อย นะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมตั้งอกตั้งใจนะครับมาทำบุญใส่บาตรที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับในวันวิสาขบูชานะครับเด้อใครไม่หันหน้ามามองกล้องนี่ปรับคนละห้าร้อยห้าร้อยเด้อ นะครับโยมตั้งใจนะครับนี่ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับใครไม่หันหน้ามานี่ปรับคนละห้าร้อยเด้อนี่เด้อ ใครไม่หันหน้ามายิ้มนี่ปรับคนละห้าร้อยเด้อนี่เด้อ หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อใครไม่หันหน้ามานี่ปรับคนละห้าร้อย ใครทำหน้าบูดปรับคนละสองพัน ใครทำหน้าบูดปรับสองพันเด้อยิ้มยิ้มยิ้ม เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับแม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบอนะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตาสั่งไว้ว่าห้ามยิ้มนะครับก็เลยไม่ยิ้มนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อใครไม่ยิ้มนี่ปรับห้าร้อยเด้อ นะครับมีแต่จะปรับอยู่เรื่อยเลยนะครับนี่ มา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 หันหน้ามามองกล้องเด้อน้องฟ้าใสบ่นี่ น้องฟ้าใสกับน้องไออุ่นบ่นี่ ไออุ่นกับไอเดียโอ้ยนะครับจำชื่อหนูน้อยก็ไม่ได้นะครับ เด้อนะครับไม่รู้พระเดชพระคุณหลวงตาจะบินออกตรงไหนก่อนนะครับเนี่ย เพิ่นสิไปทางไหนก่อนที่บินบาทเนื้อ นะครับมือกล้องก็ไม่รู้ว่าพระเดชพระคุณหลวงตาจะออกมุมไหนก่อนนะครับ นะครับเดาไม่ถูกว่าพระเดชพระคุณหลวงตาจะออกมุมไหนนะครับ เด้อนะครับ ตั้งใจมาลัดพระเดชพระคุณหลวงตานะครับแต่ไม่รู้มาถูกทางหรือเปล่านะครับเนี่ย น้องใบหมอนนะครับเนี่ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อ ใครไม่หันมาปรับคนละห้าร้อย หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อ ใครไม่หันมานี่ปรับคนละห้าร้อยห้าร้อยเด้อ ใครไม่ยิ้มนี่ปรับคนละห้าร้อยเด้อ
กินยังไม่มีเลยครับ
หันหน้ามองกล้องให้หน่อยเด้อใครไม่หันหน้ามานี่ปรับคนละห้าร้อย นะครับสงสัยจะรวยแล้วนะครับวันนี้เพราะว่าปรับเยอะเหลือเกินใครไม่ยิ้มก็ปรับห้าร้อยเด้อ ยิ้มใส่แมสก็ยิ้มได้เด้อมันจะออกทางแววตา ใครไม่หันหน้ามาดิปรับห้าร้อยเด้อ
จากนี้ไปเออตั้ง
<laughs> นะครับปรับตลอดเลยนะครับเด้อวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
ดังๆนะโม
เมตตาเป็นประมุขประธานนะครับ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ
เสียงดังๆ
นะ โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ ว่าตามเด้อเพื่อให้เป็นบุญด้วยเป็นบารมีธรรมด้วยว่าตามเด้อดังๆสุทินนัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ เรายินดีในทาน การให้ของ ขอจงให้สำเร็จ อาสาวะไข สิ้นภัย แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะปัจจโยโห ตุ ใส่บาตรเนาะใส่บาตร